สวัสดีค่ะ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ตื่นแต่เช้าจ้ะ ตื่นขึ้นมานึ่งข้าวตั้งแต่เช้า หิวข้าวหลาย หิวข้าวเหนียวจ้ะ คิดฮอดข้าวเหนียว กินแต่ข้าวเจ้า กินแต่ขนมปัง กินแต่ขนมจีนหลาย คิดฮอดข้าวเหนียวจ้ะ มื้อนี้ก็เลยตื่นตั้งแต่เช้ามานึ่งข้าวจ้ะ นึ่งข้าวเหนียวแล้วบัดทีนี้ก็มาคั่วบักพริก คั่วต้นหอม คั่วกระเทียม คั่วอิหยังก็ล่ะ หอมแดง พริกใส่กันจ้ะ เทิงบักเขือเทศ ตำแจ่วแบบสมัยบ้านนอก อันที่เคยกินตอนอายุประมาณ 7 8 9 ขวบเนาะจ้ะเนาะ อันพ่อแม่ป้าพ่อลุงเพิ่นพาตำสู่กิน ก็เลยคิดอยากกินแบบนั้นจ้ะ บัดทีนี้จอยใส่เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ ข้างหลังจอยแนวกิน จอยตื่นมาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจ้ะ มานึ่งข้าว พุ้นน่ะแนวกินจอย เดี๋ยวจอยสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะว่ามีหยังแหน่ แต่ว่าตอนนี้จอยสิพาซุบหน่อไม้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง ซุบหน่อไม้บ่ทันได้แล้วอยู่ ตำปกๆๆๆอยู่ ไอ้ที่ตื่นแล้ว มานั่งเบิ่งข่าวเลยจ้ะ หากะตื่น จอยตื่นก่อน จอยก็สร้างก่อนจ้ะ สร้างกินก่อน มาเบิ่งจ้ะ มาจ้ะ จอยสิพาซุบหน่อไม้ก่อนเนาะ <laughs> มาจ้ะ จอยสิพาซุบหน่อไม้บัดนี้ หน่อไม้ต้มแล้วจ้ะ ต้มคักแล้ว เห็นบ่ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งเสื้อจอยไปก่อน <laughs> วันนี้ใส่เสื้อสีแดงจ้ะ วันอาทิตย์สีแดง หอมเหมือนน้ำปลาร้าทั่วบ้านอยู่จ้ะ ซุบหลายๆ ซุบไปเพื่อผู้อื่นนำจ้ะ <laughs> ซุบหลายกินหลายกว่าหมู่เด้อบัดนี้ อากาศอันบ่ดีบ่ดีจ้ะ ฝนกำลังอันเริ่มรินอีกแล้ว ปกๆ ใส่ซอสจ้ะ ได้หยังกินเช้าเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทย ได้หยังกินเช้า ได้หยังกินเที่ยง ได้หยังกินแลง โอ้ จอยก็ได้ แนมหาซ้อน ซ้อนอยู่ในครกเลยจ้ะ ตำเลยจ้ะ อันนี้จอยตำมันบักพริกสดไปแล้วจ้ะ แต่ว่าจอยก็สิใส่อันบักพริกอันป่นเข้าไปนำนะจ้ะเด้อ หน่อไม้สองถุงต้มเบิดเลยจ้ะ ต้มใส่น้ำปลาร้า ต้มคักต้มแน่ ต้มเกือบครึ่งชั่วโมงเลยจ้ะ <laughs> ย่านมันบ่เข้าปลาแดก <laughs> ย่านมันบ่เข้าน้ำปลาร้านะจ้ะเนาะ มาบัดทีนี้ จะกะตำบักถั่วดินใส่พริกสด ใส่อันงาขั่วไปนำเนาะจ้ะเนาะ ใส่ไปหลายๆ บักพริกป่น ใส่จัก 3 ช้อนนี่จ้ะ ไขมันมันจั่งสิละลายพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ใส่บักเกลือ ข้าวเหนียวกำลังฮ้อนๆ อยู่จ้ะ ตื่นยามใดส่างกินตอนนั้นยามนั้นล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คือบ่ค่อยสีสันคือบ่ค่อยแดงคะ ใส่อีกจักหน่อยนะจ๊ะ จะกินเผ็ดเด้อจ้ะเด้อ ใส่บักพริกไป 5 ช้อน 5 ช้อนชานะจ๊ะเนาะ กับบักพริกหน่วยเอ็มอีกอัน 10 หน่วย กับบักพริกขี้หนูอีก 5 เม็ดบ่จ้ะ จะใส่ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ก็ใส่ชูรสก่อน ใส่หน่อย ใส่หน่อย ใส่หลายก็แซ่บคือเก่านะจ๊ะ ชูรส ใส่ช้อนเดียวพอ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องตกใจ โอ้ย ใส่หอมแดงเด้อจ้ะ บัดทีนี้ เอาหอมใส่ลงในตรงนี้จักหน่อย ใส่บักนาวแหน่จักหน่อย แซ่บแล้ว ตำแจ่วปลาร้า ซุปหน่อไม้ นึ่งปลาจั่งสินึ่งมื้อแลงจ้ะ ตำแฮงบ่ได้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง มันกระเด็นใส่ขุมตาจอย ตำอยู่พื้นกะบ่ กะคักคือกันล่ะจ้ะ ขี้คร้านไปนั่งอันตั้งกล้องไว้อยู่ตั้งอยู่พื้นแม่จ้ะ ยืนตำนี่ล่ะ ซิมก่อนเด้อจ้ะเด้อ ซิมมือนี่ล่ะมันจั่งคัก ขาดหยังน้อ <coughs> ขาดปลาแดกจ้ะ กับบักนาว ขาดปลาร้า มะนาวจักหน่อย ต้นหอมใส่ลงไปอีก นอกนั้นเอาไว้โรยหน้าจ้ะ อาทิตย์มันก็สิกินนำจอยล่ะจ้ะ อันข้าวเหนียวกับหมูทอดนี่ ไก่ย่างก็มี ไก่อบก็มีอยู่ แล้วแต่เจ้า เจ้าสิกินหยัง แต่ว่าหมูทอดจ้ะ เนาะ บัดนี้ชิมอีกรอบก่อนเด้อจ้ะเด้อ เลิศจ้ะ พอแล้ว ไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้วจ้ะ เก็บของจักบาทกันจ้ะ มาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอาใส่จานเด้อค่ะเด้อ บัดนี้เด้อ ขูดเอาจนเกลี้ยงเลย <laughs> ปล่อยเถอะ เหลือติดอัน โอ้ย เลิศค่ะ อาทิตย์กำลังเบิ่งข่าวอยู่นะ ข่าวบ้านการเมือง ข่าวทั่วโลกเนาะจ้ะเนาะ จะเอาหอมซุมนี้มาโรยหน้าจ้ะ หอมแดงโรยหน้า ตามด้วยต้นหอมผักชีอีกหน่อยนึง แล้วก็หอมแดงจ้ะ ใส่หลายๆ หอมแดง มาดามเฮ็ดเพิ่นพากินแซ่บคัก <laughs> พริกขี้หนูจ้ะ ไปจะกัด รู้สึกว่ามันบ่ค่อยเผ็ดคักปานใด นั่นนะจ้ะ สีสันหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้ะ ซุปหน่อไม้จอย อู้ เลิศค่ะ โพดโพบักโม่บักแตงพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หอมแดงไว้จะกินกับจ้ะ เสียบลงไปในจานนี่ละ ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้าจ้ะ บ้านจอยนี่กินผักนี่คักขนาดเด้ พี่น้องกระต่ายไหมจ้ะ <laughs> พี่น้องกระต่ายจอยก็บอกไป ขิงนี่ก็ใส่ลงไปจ้ะ ขิงไว้กินกับ ประดับนำจาน สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะเนาะ มาจ้ะ ใส่เบิ่งกับข้าวที่จอยเฮ็ดแล้วเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ กับข้าวที่เฮ็ดแล้วจ้า พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ซุปหน่อไม้นะจ๊ะเนาะ พุ้นน่ะ สีสัน ซูมให้เบิ่งคักๆ จ้ะ น้ำลายไหลนำจอยบ่จ๊ะ อันนี้ก็แจ่วปลาร้าจ้ะ แจ่วปลาร้าตอนนะจ๊ะเด้อ ของแท้ต้องมีตอนจ้ะ <laughs> เพราะว่าจอยมักฉีกปลาร้า แล้วก็หมูทอดจ้ะ หมูทอดนะ สีสันเป็นตาแซ่บคักแซ่บแน่เนาะจ้ะเนาะ อันนั้นก็สวนเลยจ้ะ นั่นสวนผัก ก็มีพริกหยวก แตงกวา มะเขือเทศ มะเขือ มะเขือพวง ผักอันสลัด ผักกาด เอ้ย ผักกาดแก้วกับอันกะหล่ำ ผักชีลาว ต้นหอมผักชี ใบผักหอมป้อม ผักหอมเปรย์ แล้วก็อิหยังกะหล่ำเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ถั่วพูจ้ะ หลายอย่างคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ เอ้ย เจ้าสิกินปานใดบัดเทื่อนี้ โอ้ อันนี้แนะนำจ้ะ มีอันนี้ขนมจีบเด้อจ้ะเด้อ จอยเฮ็ดขนมจีบ จอยสินึ่งตอนเที่ยงจ้ะ อาหารว่างพะนะ เอามาโชว์พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซะก่อน พุ้นน่ะจ้ะ เอ้ย อันบ้านเอากุ้งใส่เด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยสิเอากุ้งมาใส่ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ ผู้ละที่ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเหนียวกำลังฮ้อนๆ จ้ะ อุ้ย เปิดสิลูก เปิดค่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย พ่อแม่พี่น้องจ้า เลิศสะแมนแตนจ้ะ กับข้าวกับปลาโอค่ะพะนะ โพดโพบักโม่บักแตง สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะเนาะ อยู่เมืองนอกก็ได้กินแบบนี้ล่ะจ้ะ อยากกินหยังก็ส่างกิน บ่อดบ่อยากดอกจ้ะ ก็ได้กินคืออยู่เมืองไทยนั่นล่ะ แต่ที่บ่ได้กินแน่ๆ ก็คือบ่ได้กินย่างปลานิลสดเท่านั้นล่ะจ้ะ <laughs> ส่วนมากสิได้กินอยู่ปลานิลนั่นจากอันช่อง จากอันแช่แข็งนะจ๊ะเนาะ พุ้นหิมะกำลังตกแล้วพุ้น ข้างนอกพุ้น พุ้นนะจ๊ะ เบิ่งจากกล้องพ่อแม่พี่น้องบ่เห็นดอกจ้ะ พุ้นน่ะ นะจ๊ะเนาะ บัดทีนี้สุดท้ายนี้จอยก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้จอยเด้อจ้าเด้อ ที่กดติดตามจอย กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจจ้ะ ที่มีให้จอยมาตลอดมา จอยก็กราบขอบพระคุณหลายๆ นะจ๊ะเนาะ แล้วก็จอยก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้า ร่ำรวยเงินทองนะจ๊ะเด้อ จอยคือจั่งอยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหิมะตกจ้ะละ ให้พรแล้ว อยากให้เบิ่งหิมะตกจ้ะ แต่จอยสิพาย่างเปิดกระจกจักบาดเด้อจ้ะเด้อ ว่ามันสิเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ้นนะจ๊ะ โต๊ะกินข้าวจ้ะ ธงไทย เห็นบ่ล่ะจ๊ะ หิมะตกพ่อแม่พี่น้อง พุ้นนะจ๊ะ กำลังลง โอ้ย แค่นี้เด้อจ้ะเด้อ <laughs> มื้อนี้แล้วก็ว่าฝนตกหิมะตก อากาศเน่าคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อากาศแย่สุดๆ มื้อนี้ ลมพร้อมจ้ะ โพดโพบักโม่บักแตงเนาะ ส่ำนี้ล่ะจ้ะ จอยก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว จอยสิไปกินข้าวแล้วเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ